สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่สี่กุมภาพันธ์ครับ ผมมีมาฝาก ห้า คู่อย่างเช่นเคย คู่แรกครับเป็นทางด้านเบอร์ลี่ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาของด้านออกฟอร์ด คู่ที่สองครับเป็นทางด้านกวีนพาร์คเรนเจอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาของด้านแบล็คเบิร์นโลเวอร์ คู่ที่สามครับเป็นทางด้านสตูดการ์ดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาของด้านเอาท์บวก คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านแอตมาดริดครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาของด้านเกตาเฟ่ และคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านอตาลันตาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาของด้านโบโลญญา ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และอื่นๆอีกมากมายครับ ให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม ใครสนใจครับ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ คู่ระหว่างด้านเบอร์ลี่ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านออกฟอร์ดครับ คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับ ที่สนามพีคมัว แฮนดิแคปครับ เปิดไปที่เจ้าบ้านครับ ต่อ หนึ่งทับหนึ่งจุดห้า คู่นี้ครับเคยเจอกันมาหนึ่งเกมครับ เป็นทางด้านออกฟอร์ดครับ เปิดบ้านยันเสมอไปแบบสุดมันครับ ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนล่าสุดครับ เบอร์ลี่ครับ แข่ง สามสิบ ครับ ชนะ สิบห้า เสมอ สิบสาม แพ้ สอง ได้ สามสิบหก เสีย เก้า มี ห้าสิบแปด คะแนน อยู่ที่ สาม ของตาราง ส่วนด้านออกฟอร์ดครับ แข่ง สามสิบ ครับ ชนะ เก้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สิบ ได้ สามสิบสี่ เสีย สี่สิบสี่ มี สามสิบเจ็ด คะแนน อยู่ที่ สิบหก ของตาราง วันนี้ครับ เบอร์ลี่ครับ มาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับ มีด้านเฟมมิงครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ แล้วมีด้านฟอสเตอร์ครับ กับแอนโทนีครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ส่วนด้านออกฟอร์ดครับ มาในแผน สี่สองสามหนึ่ง เช่นเดียวกันครับ มีทางด้านแฮร์ริสครับ ยืนเป็นหน้าเป้าครับ และมีทางด้านเดมเบเล่ครับ กับปาเจต้าครับ ยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุก ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับ ชนะ สอง เสมอ สาม นัดล่าสุดครับ ออกไปยันเสมอพอนมัดแบบไม่มีสกอร์ครับ ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนด้านออกฟอร์ดครับ ชนะ สอง เสมอ สาม นัดล่าสุดครับ เปิดบ้านยันเสมอบริสตอมไปแบบสุดมันครับ ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ครับ ถือว่าสูสีกันมากครับ ต่อให้อันดับครับจะต่างกันมากก็ตามครับ แต่ฟอร์มครับ ถือว่าดีพอๆกันครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับ เจ้าบ้านครับ จะไม่มีทางด้านจอร์แดนครับ เมสันครับ และก็ดียอฟครับ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บครับ ลงช่วยเหลือทีมไม่ได้ ส่วนด้านทีมเยือนครับ วันนี้ครับ จะไม่มีทางด้านเมสันครับ แอเลียสครับ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บครับ ผมเลยมองว่าวันนี้ครับ เจ้าบ้านครับ น่าจะเก็บความได้เปรียบครับ ที่เล่นในบ้านครับ เก็บสามแต้มไปได้ เพราะวันนี้ครับ เจ้าบ้านครับ ต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากครับ เพื่อติดอันดับ top four สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับคู่ที่สองครับเป็นคู่ระหว่างด้านกวีนพาร์คเรนเจอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านแบล็คเบิร์นโลเวอร์ครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามโลตัสโรด แฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อเสมอ สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับกวีนพาร์คครับชนะหนึ่งครับแบล็คเบิร์นชนะสี่นัดล่าสุดครับแบล็คเบิร์นครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับกวีนพาร์คเรนเจอร์ครับแข่งสามสิบครับชนะเก้าเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบได้สามสิบสามเสียสามสิบเก้ามีสามสิบแปดคะแนนอยู่ที่สิบสี่ของตาราง ส่วนด้านแบล็คเบิร์นโลเวอร์ครับแข่งสามสิบครับชนะสิบสามเสมอหกแพ้สิบเอ็ดได้สามสิบสี่เสียยี่สิบเก้ามีสี่สิบห้าคะแนนอยู่ที่ห้าของตาราง วันนี้ครับกวีนพาร์คครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับมีทางด้านอัลฟี่ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วมีทางด้านอีเลียสครับกับสมิธครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้านแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง เช่นเดียวกันครับมีทางด้านมัตตาเกครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านไบอันครับกับโรแลนด์ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านกวีนพาร์คเรนเจอร์ครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดครับออกไปแพ้มิลวอลแบบสุดมันครับที่สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนด้านแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะเบตันไปแบบสุดมันเช่นกันครับที่สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับทีมเยือนครับตัวเจ็บเยอะมากครับและเป็นตัวหลักๆทั้งนั้นครับส่วนด้านเจ้าบ้านครับวันนี้ก็มีตัวเจ็บเหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ตัวหลักกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ากวีนพาร์คครับได้เปรียบครับที่เล่นในบ้านครับและวันนี้ครับน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ครับหรือไม่เต็มที่ก็เสมอกันไปครับ สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเราไปที่ศึก เด เอฟ เบ โพคาวครับคู่ระหว่างด้านสตุตการ์ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาอย่างด้านเอาบวกคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนาม เอ็น เอฟ พี Arena แฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อหนึ่งลูก สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับสตุตการ์ดครับชนะสี่ครับและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับเอาบวกครับเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ วันนี้ครับสตุตการ์ดครับมาในแผน สี่สี่สอง ครับมีทางด้านนิโคครับแล้วก็เดมิโลวิชครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนด้านเอาบวกครับมาในแผน สามห้าสอง ครับมีทางด้านอเล็กซิสครับกับเอเซนเดครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านสตุตการ์ดครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้ให้กับกับบักไปที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนด้านเอาบวกครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอกับซังพาวลีแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับเจ้าบ้านดูเหนือกว่าครับจากสถิติการเจอกันมาห้าเกมล่าสุดครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าวันนี้ครับเป็นบอลนัดเดียวจบครับและทีมเยือนครับฟอร์มก็ไม่ได้แย่ครับวันนี้ครับน่าจะมีต่อเวลาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอย่างแน่นอนครับและสตูดการ์ดครับจะเอาชนะในช่วงต่อเวลาไปได้อย่างแน่นอน สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่ที่สี่ครับเป็นศึกโคปาเดเลครับคู่ระหว่างด้านแอตมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเกตาเฟ่ครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามครึ่งครับที่สนามริยาดแอร์แฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อหนึ่งลูก สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับแอตมาดริดครับชนะสามครับและเสมอกันไปสองเกมนัดล่าสุดครับแอตมาดริดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้ครับแอตมาดริดครับมาในแผน ห้าสี่หนึ่ง ครับมีทางด้านสล็อตครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านอันวาเลสครับกับซีเนียครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกส่วนด้านเกตาเฟ่ครับมาในแผน สี่ห้าหนึ่ง ครับมีทางด้านวอมบี้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านดาคอต้าครับกับเปเรสครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านแอตมาดริดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะมายองกาไปได้แบบสบายๆครับที่สองประตูต่อศูนย์ ส่วนด้านเกตาเฟ่ครับชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอเซบีย่าไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับเพิ่งได้พักแค่วันสองวันเองครับเพราะนัดที่แล้วครับเพิ่งไปเตะบอลลีกมาครับส่วนด้านทีมเยือนครับได้พักเยอะมากกว่าครับแล้ววันนี้ครับทีมพร้อมกันทั้งคู่ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าสูสีกันมากครับเพราะจากฟอร์มห้านัดล่าสุดครับแต่เรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่ามันเยอะไปมากครับเพราะเจ้าบ้านเองครับนักเตะครับก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ครับเพิ่งไปเตะบอลลีกกลับมาและวันนี้ครับมาเตะโคปาเดเลอีกครับเต็มที่ครับก็เฉือนแค่ลูกเดียวหรือไม่ก็เสมอกันไปสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับเราไปที่ศึกโคปาอิตาลีครับคู่ระหว่างด้านอตาลันตาครับเปิดบ้านต้อนรับการมีของด้านโบโลญญาคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามครึ่งครับที่สนามอุซรีอิตาเลียครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับอตาลันตาครับชนะหนึ่งครับโบโลญญาชนะสามและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับโบโลญญาครับเปิดบ้านเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้ครับอตาลันตาครับมาในแผน สามสี่สาม ครับมีทางด้านเลเตกีครับเคเตเลเล่ครับแล้วก็มาโก้ครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านโบโลญญาครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับมีทางด้านคาลิงกาครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านโดโกเมสครับกับแดนนาดอยครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอตาลันตาครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านยันเสมอโตริโน่ไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนด้านโบโลญญาครับชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะโคโม่ไปสบายๆครับที่สองประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับโปรแกรมบอลเตะเยอะมากครับและเตะติดๆกันมาหลายนัดครับทำให้นักเตะครับไม่มีเวลาพักผ่อนครับและฟอร์มล่าสุดครับก็เลยไม่ดีครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับทีมเยือนครับฟอร์มก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับแต่เรทเปิดมาผมมองว่ามันสูงไปครับและผมมองว่าเกมนี้ครับโบโลญญาครับสู้ได้ครับไม่น่าจะแพ้ออกไปครับเต็มที่ก็มีต่อเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอย่างแน่นอนครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับสรุปแนวทางที่เด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านเบอร์ลี่ครับคู่สองครับไปทางด้านกวีนพาร์คเรนเจอร์คู่สามครับไปทางด้านเอาบวกคู่สี่ครับไปทางด้านเกตาเฟ่และคู่สุดท้ายครับไปทางด้านโบโลญญาได้เลยครับส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว วี ไอ พี สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอลบายเฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ